และตอนนี้ฮะชาว XO Autosport ครับ ผมย้ายสายมาเขาเรียกว่าสาย stunt กันหน่อยครับเนี่ย เราฉกตัวมาเลยนะฮะ เป็นนักแข่งในงานนี้ข้างผมครับแนะนำตัวสักนิดนึงครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ชื่อธนพัฒน์ไทยสุโขชื่อกล้องครับ
ครับอีกท่าน
ผมแม็กเบลสตันเตอร์ครับ
โอ้โหเนี่ยมามาชื่อเล่นอย่างเดียวเลย ไม่เปิดเผยอ่ะกลัวแฟนๆทางบ้านรู้มาเข้ารถกันดีกว่ารถที่ใช้นี่คือรถอะไรแข่งในรุ่นอะไรครับ
ยามาฮ่า อาร์ สิบห้า เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ในรุ่นเป็น small bike คือไม่รุ่นไม่เกิน สองร้อยห้าสิบซีซี ตอนนี้ลง Freestyle Pro กับสต็อปปี้สต็อปปี้แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ที่สองครับ
ได้ที่สองมาแล้ว แล้ววันนี้อีกหนึ่งรายการนี่กะได้ถ้วยไหม
อ่าอันนี้ยังไม่แน่ต้องรอดูผลคะแนนครับ
อ่ามาถึงด้านซ้ายมาให้เห็นบอกว่าเราฉกตัวมาก่อนแข่งเลยด้านซ้ายผมนี่ใช้รถอะไรและแข่งรุ่นอะไรครับ
ใช้ Yamaha ที ที เอ็กซ์ ครับ Freestyle Pro ครับ
Freestyle Pro
ครับ
วันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
นี่ไง
ปีที่แล้วพลาด
เฮ้ยทำไมทำไมพลาดแฝนหน่อยแฝนหน่อย
รถเสียครับ
รถเสียไม่ใช่ได้เกียวนี่เราเนี่ยโอ้โหยังไงแล้ววันนี้นี่กะต้องหวดได้แน่นอน
ก็หวังบ้างครับ
เออลงรุ่นอะไรยังไม่รู้เลย
Freestyle Pro ครับ
Freestyle Pro
ครับผม
โอ้โหอ่ะอันนี้ดีกว่าเล่าความเป็นมาดีกว่า เข้ามาในวงการ stunt ได้ยังไงครับ
จากคลิปเมืองนอกประมาณปีที่แล้วครับ
อ๋อ ดู YouTube
ตันของไทยมีก่อนผมที่ผมเล่นหนึ่งปีคือเจ็ดปี
อ๋อ
ครับผม
คือสถาน stunter ไทยเนี่ย เกิดมาเจ็ดปี เรามาเล่นปีที่เอ่อเข้าเขาเรียกว่าเล่นมาแล้วปีหนึ่ง
ปีที่สอง
ปีที่สอง แล้วเคยคว้าผลงานอะไรที่ภูมิใจที่สุดเลย
ก็ผลงานก็เรื่อยๆคือมีตอนนี้เป็นเกรดของสองร้อยห้าสิบงานก็มีสต็อปปี้แชมป์ประเทศไทยรุ่นเล็กวิลลี่โปรวิลลี่มือใหม่แชมป์ประเทศไทยปีสองพันสิบสอง
โอ้
ครับผม
ข้างขวาจัดเต็มไปแล้วข้างซ้ายฮะ เข้ามาเล่น stunt นี่กี่ปีมาแล้ว
ปีนี้เข้าปีที่สอง
อืม
ครับผม แล้วก็เคยได้ที่หนึ่ง wheelie wheelie มือใหม่ที่งานพัทยาครับ
โอ้โห ไปพัทยาถึงไหม ยิ้ม ยิ้มอย่างนี้แปลว่าไปมาเหมือนกันนะ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณมากครับ